ก็มีความใฝ่ฝันอยากเห็น ต้นไม้สีม่วงนะครับ ดอกสีม่วงของอินทนิลนะครับ ก็ได้เอาอินทนิลมาปลูกนะครับ ปลูกไว้ประมาณ ก็ปลูกเรื่อยๆไม่ได้นับนะครับ จน ตอนนี้เขาก็ออกดอกสีม่วงสมใจแล้วนะครับ เนี่ยครับอินทนิลนะครับ ดอกสีม่วงสวยนะครับ มีหลายต้นนะครับ ก็จะออกดอกสีม่วงช่วงประมาณนี้นะครับ มีนาเมษาของทุกปีนะครับ ที่มีดอกก็พยายามปลูกแทรกนะครับ แรกๆก็เป็นไม้ป่าที่ไม่ไม่ใช่เป็นไม้ดอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยุงยางนานะครับ พอ ไม้ป่าช่วงแรกๆที่ที่ เจริญเติบโตดีแล้วเราก็ลองมา ปลูกไม้ป่าที่มีดอกสีสวยๆนะครับ เพราะช่วง ในช่วง หน้าแล้งหน้าร้อนนะครับ เราจะได้มีป่าเขาเรียกอะไร เพิ่มสีสันให้สวนป่าของเรานะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ